คนทำพลาดแล้วอยากประสบความสำเร็จฟังให้ดีครับ มีคนติดต่อมานะครับบอกว่าผมลงทุนทำธุรกิจแล้วก็พลาดไปหลายแสนบาทเลยทำยังไงดีก็มาปรึกษาผม แน่นอนครับผมอยากจะบอกว่าผมไปสัมภาษณ์มาเนี่ยเขาพลาดเยอะยิ่งสำเร็จเยอะคือยิ่งพลาดเยอะครับเพื่อนๆรู้จักคุณยานางิไหมครับคุณยานาอิเนี่ยเป็นใครเพื่อนๆคงไม่รู้จัก แต่ถ้าบอกว่ายูนิคุโระคงเข้าใจครับแอริซึมรู้จักไหมครับหน้ากากที่ทำใหม่ๆเลยนะฮะโดยยูนิคุโระบริษัทของท่านเนี่ยยูนิคุโระจะไปได้ดี มียอดขายเนี่ยตอนนี้ประมาณ 2 ล้านล้านเยน เท่ากับ 7 แสนล้านบาท โอ้โหลองคิดดูครับว่า7แสนล้านนี่มันเยอะขนาดไหนครับเมื่อเทียบกับพวกผมพวกเราเนี่ยโอ้โหแบบจิ๊บจ้อยเลยขนาดท่านคุณยานาอิยังบอกเลยว่าการที่จะประสบความสำเร็จได้ จะต้องพลาดอย่างต่ำ9ครั้งถึงจะสำเร็จ 1 ครั้ง แสดงว่าอะไรครับ เราทำ9ครั้ง แล้วกว่าจะสำเร็จได้ 1 ครั้ง 9 ต่อ1ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นนะคนส่วนใหญ่เป็นไงเวลาไปขายของ หรือเราทำธุรกิจแป๊บเดียวไม่กี่ครั้งเราท้อแล้วผมไปสัมภาษณ์นักกีฬาเป็นนักฟุตบอลนะครับถามว่าอะไรคือจุดความสำเร็จนะครับนักกีฬาคนนั้นนะฮะฮอนด้าเคสเกะก็บอกครับว่าสิ่งที่น่าแนะนำมากๆเลย คุณต้องพลาดเยอะๆคุณต้องพลาดเยอะๆแน่นอนครับพวกเราไม่อยากพลาดครับแต่ถ้าเรามัวแต่กลัวพลาดเราจะไม่สำเร็จ ถ้าเรามัวแต่กลัวพลาดเราจะไม่กล้าลงมือครับคนสำเร็จคือคนที่ลงมือทำพลาดนิดพลาดหน่อยพลาดนิดพลาดหน่อย ตัวเองก็จะลุกขึ้นมาใหม่ และในที่สุดเขาก็จะเก่งไงฮะผมเองเป็นไงครับเคยพลาดไหมเคยครับตอนนั้นอายุ 25 ผมทำธุรกิจนะทำเงินหาย 2 ล้านเยนโอ้โหตอนนั้นช็อกมากๆเลย และไม่กล้าบอกคนอื่นว่าเราพลาด แต่ในครั้งนั้นทำให้ผมมีภูมิต้านทานในวิธีการป้องกันเงินไม่ให้เงินหาย ไม่ให้สู่รุ่มสู่ร่ายไม่ให้ถูกขโมยทำให้ผมบอกตัวเองว่าต่อไปเนี่ยผมจะหาเงินให้มันมากกว่าเงินที่หาย 10 เท่า 20 เท่า และปัจจุบันนี้เป็นไงครับมันมากกว่าเดิมเป็นพันเท่าเลย นั่นแหละครับการที่เราจะเก่งขึ้นได้เราต้องพลาดมาก่อนครับ KFC ก็เหมือนกันเวลาจะไปขายของนะฮะกว่าจะได้สูตรมาแล้วกว่าจะได้มีคนเซ็นสัญญาทำ KFC ท่านต้องออกไปขายเป็น 1,000 ครั้ง ไม่ใช่หมื่นครั้งด้วยซ้ำไป หมายถึงอะไรครับ พวกเราอ่ะส่วนใหญ่เวลาเราทำพลาดแล้วเราก็เลิกเลยแล้วเราก็ท้อเลย ถามเพื่อนๆลองชี้นะชี้หาตัวเองว่าฉันทำพลาดกี่ครั้งในงานนั้น ถ้าคุณทำพลาดแค่1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง นั่นไม่ได้เรียกว่าพลาด และทุกครั้งการพลาดไม่ได้เรียกว่าพลาด มันคือการเติบโต ถ้าคุณเติบโต คุณอยากเก่ง คุณต้องไม่กลัวพลาดครับแต่แน่นอนครับทำยังไงไม่ให้พลาดก็คือการวางแผนดีๆ ให้มันรอบคอบมากขึ้น ผมปัจจุบันนี้ทำธุรกิจแทบไม่เคยพลาด เพราะผมวางแผนดี และลงมือทำด้วยครับ ตั้ง limit ไว้กับตัวเองนะครับ เพราะถ้าตัวเองวางแผนดีเกินไปคำว่าดีเกินไป ไม่มีคำว่าดีเกินไป วางแผนถ้าเรากลัวพลาด เราจะไม่มีการสำเร็จ เราจะไม่มีการลงมือทำเลย เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเวลาตั้ง limit ว่า เราจะทำถึงช่วงนี้ถ้าเราเกินนี้แล้วเราจะลุยแล้วนะถ้าเราไม่ทำแบบนั้นคุณจะไม่มีการลงมือทำเราจะกลัวแต่พลาดถ้ากลัวแต่พลาดเราจะไม่มีผลลัพธ์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นอย่ากลัวพลาดเกินไปและถ้าพลาดคุณลองทำใหม่อีก9ครั้งครับผมจะให้คำคมก็คือถ้าฉันทำพลาดให้ฉันเปลี่ยนวิธีและทำใหม่อีก9ครั้งผมจะตั้งคตินี้ไว้กับตัวเองเสมอครับเวลาเราทำพลาดแล้วเราเริ่มท้อใช่ไหมครับมาถามตัวเองว่าฉันทำพลาดแล้วฉันเปลี่ยนวิธีแล้วทำใหม่ถึง9ครั้งหรือยังครับเอาไปคิดดูครับนี่คือจิตวิทยาของคนสำเร็จถ้าคุณกลัวแค่พลาดครั้งเดียว2ครั้ง3ครั้งแล้วไม่ทำนั่นเป็นวิธีที่เสียดายมากครับคุณจะเก่งได้ต่อเมื่อคุณต้องพลาดมากกว่านี้นักฟุตบอลก็ใช่เจ้าของธุรกิจที่มีรายได้2ล้านล้านเยนยังบอกอย่างนี้เลยครับทำ9ครั้งถึงจะสำเร็จ1ครั้งนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ